ใหม่ เอ้ย ว้าย หิวข้าวหรือว่าหิวหมากม่วงเนาะบัดนี้ เหลืองอำลำ เหลืองคัก มาอยู่บ้านน่ะมีแต่แนวกิน หมากม่วงก็ดก เนี่ย เบิ่งทางทง ทางเทิงมีลูกมัน กกมันอยู่เทิง มันต้องให้งอมๆ กว่านี้มันสิหวาน ไก่ก็ขึ้นมา ไหลลงขึ้น ไหลลงขึ้นอยู่ไก่ก็ เป็นมะม่วงแผ่นเนาะ โอ้ ออกมา คืนนี้แฮงหล่น ฝนตก หลายคัก หมากนิ่มๆ มันอยู่ไสอะ นิ่มๆ มันหวานดี หล่นเองนี่นี่ ฝนตกเมื่อคืนนี่แฮงหล่นหลาย หมากน้อยๆ หมากพอดีคำ พอดีคำ ลองเคี้ยวทั้งเปลือกเบิ่ง เคี้ยวทั้งเปลือกก็หวานอีกแบบหนึ่ง หน้าหมากม่วงต้องกินหมากม่วงเนาะ บ๊ายบายครับทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่งอีก มันมีหมากใหญ่อยู่